Rick Sanchez ชายผู้ได้ชื่อว่าฉลาดที่สุดในจักรวาล คือนักวิทย์ที่เก่งกาจของจริง แต่เราคนดูต่างก็รู้ว่าเขาค่อนข้างมีปัญหาด้านสภาพจิตใจทำให้ปฏิบัติกับคนรอบข้างได้ห่วยแตกสุดๆ ถึงจะไม่ควรยกมาอ้างก็เถอะ แต่ทุกคนยังจำได้ไหมว่าริกของเราเนี่ยก็มีโมเมนต์ทำดีกับคนรอบข้างเหมือนกันนะ เพราะงั้นเราไปย้อนความทรงจำกันหน่อยดีกว่ากับ 10 โมเมนต์ที่บอกว่า Rick Sanchez ก็ทำตัวดีกับคนอื่นเป็นเหมือนกัน ถ้าพร้อมแล้วกดไลค์คนละ1ไลค์แล้วไปชมพร้อมกันเลย
พระเจ้านะสิพอเป็นพ่อที่แย่มาก จะอยู่ไปเพื่ออะไรลาก่อนโลกโหดร้าย
สร้างมิติสวนสนุกให้กับลูกสาว โดยในตอน The ABC of Beth หรือตอนที่ 9 ของซีซั่นที่ 3 เรื่องได้บอกกับเราว่าริกเคยสร้างสวนสนุกต่างมิติที่ชื่อว่าฟลูปี้แลนด์ให้กับเบสตอนเด็ก ซึ่งมันเป็นอีกมิติหนึ่งที่คล้ายกับ Alice in Wonderland นั่นแหละครับ แต่ปัญหามันอยู่ตรงที่เบสเผลอขังเพื่อนตัวเองไว้ในนั้น จนเกิดเป็นเรื่องราวที่วุ่นวายในตอนนี้นี่แหละ และเรื่องราวมันก็คลี่คลายลงได้ หลังจากเบสใช้อุปกรณ์ที่ริกสร้างให้ตอนเด็กจัดการกับสัตว์ประหลาดในฟลูปี้แลนด์จนเกลี้ยง ซึ่งแต่ละอย่างนะครับบอกเลยว่าโรคจิตสุดๆ ไม่แปลกที่เบสจะได้เชื้อบ้าจากพ่อติดตัวมาด้วยนะ
มนุษย์นกเป็นเพื่อนรักของผม และถ้าเขารักแทมมี่ ผมก็รักแทมมี่ด้วย
คำกล่าวสุนทรพจน์สุดซึ้งในงานแต่งของเพื่อนรักอย่างมนุษย์นก ในงานแต่งงานของมนุษย์นก ตอนจบของซีซั่นที่ 2 ครอบครัวสมิธได้รับเชิญให้ไปงานแต่งงานที่ดาวสควอนชี่ในฐานะเพื่อนของบ่าวสาว โดยมีริกเป็นเพื่อนสนิทของมนุษย์นก ซัมเมอร์เป็นเพื่อนเจ้าสาวอย่างแทมมี่ แม้ริกจะไม่ค่อยสบอารมณ์เท่าไหร่นัก เพราะตัวเองมีชีวิตรักที่ไม่สมหวังแต่ในการกล่าวสุนทรพจน์ริกก็ได้ทิ้งวาทะไว้มากมาย รวมถึงการกล่าวอย่างหนักแน่นว่าเขากับมนุษย์นกเป็นเพื่อนรักกันอีกด้วยทำให้บรรยากาศในงานแต่งเต็มไปด้วยความสุขอย่างแท้จริง แม้ตอนจบจะเกิดเรื่องที่น่าเศร้าขึ้นมากมายก็ตาม
มอร์ตี้พร้อมไปผจญภัยดินแดนสาบสูญแห่งแอตแลนติสหรือยัง
พร้อมสุดๆเลยคุณโต
พามอร์ตี้ไป relax กับนางเงือกที่แอตแลนติส หลังจากการผจญภัยสุดบ้าคลั่งมามากมาย มอร์ตี้รู้สึกเหนื่อยล้ากับเรื่องพวกนี้มากๆ มันมีแต่การไล่ล่า มีแต่การฆ่าฟันกัน ริกก็เลยปิ๊งไอเดียที่จะพาหลานของเขาไปผจญภัยในแบบที่ควรจะเป็น นั่นก็คือการ relax นั่นเอง และที่ที่ริกเลือกจะพาไปก็คือแอตแลนติส ดินแดนของมิสเตอร์นิมบัสนี่แหละ โดยตลอดทั้งตอนที่ 7 ของซีซั่นที่ 3 ทั้งคู่มันก็ไปปาร์ตี้บ้ากามสุดเหวี่ยง กับเหล่านางเงือกจนฟินตัวแตก แล้วก็กลับมาด้วยความสุขแบบเต็มถัง ขณะที่อีกฟากใน The Citadel ก็ได้เปิดตัวอีวิลมอร์ตี้ตัวร้ายหลักของเรื่องเป็นที่เรียบร้อย เฮ้ย เปิดตัวตัวร้ายทั้งทีเนี่ย แต่ตัวเอกของเราได้ไปไล่ปล้ำนางเงือกอยู่ซะงั้น
ตามีคำติดปากใหม่แล้ว
อ๋อเหรอ ว่าอะไรเหรอริก
ตารักหลานๆไง
จัดปาร์ตี้สุดเหวี่ยงให้หลานๆส่งท้ายซีซั่น โดยในตอนจบของซีซั่นที่ 1 ริกได้จัดปาร์ตี้ให้หลานๆ ที่บ้านครอบครัวสมิธของพวกเขาเอง หลังจากเบสกับเจอรี่ออกไปฮันนีมูนกันในธีมไททานิก ประเด็นคือรอบนี้มันไม่ใช่แค่ปาร์ตี้ธรรมดาด้วยนะสิ แต่มันเป็นปาร์ตี้ข้ามมิติเลยต่างหาก เรียกว่าทั้งกาว ทั้งปูน ทั้งเรื่อง 18 บวก จัดเต็มปิดท้ายซีซั่นให้หลานๆ ได้มันกันสุดเหวี่ยง ยกเว้นมอร์ตี้คนเดียวนะที่เซ็งสุดๆ เพราะต้องมานั่งเก็บซากคนเดียว แต่ไม่ต้องกังวลไป เพราะหลังจากจบปาร์ตี้ ริกมันก็แก้ปัญหาตามสไตล์ตัวเอง ด้วยการหยุดเวลาแม่ม 6 เดือนไปเลย ใช่ครับ 6 เดือนแบบเต็มๆ ทีเนี้ยก็ช่วยกันเก็บไปยาวๆ พลางดูหนังไป เต้นไป ทำอะไรบ้าๆด้วยกันไป จนมอร์ตี้มันเริ่มรู้สึก enjoy ด้วยในที่สุด เอ้ยถึงจะแก้ปัญหาไม่ตรงจุด แต่ก็ถือว่าทุกคน win-win แหละนะครับ
ดูที่วิดิบิคอนสิ พวกเราถูกเรียกไปรวมกลุ่มวิดิเคเตอร์
ทิ้ง message ยกย่องนูบนูบแห่งทีม Vindicator การผจญภัยในตอนที่ 4 ของซีซั่นที่ 3 เป็นตอนที่ริกกับมอร์ตี้เข้าร่วมภารกิจกับเหล่าฮีโร่ระดับจักรวาลอย่าง The Vindicator ซึ่งมันก็เหมือนจะปกติดีอยู่หรอกนะครับทว่าพวกเขากลับต้องเจอวายร้ายที่ชั่วช้าที่สุด และกำลังจะฆ่า Vindicator ไปทีละคนทีละคน และไอ้วายร้ายคนนั้นก็คือริกเองนั่นแหละ แต่เป็นริกภาพตัดที่เมาไม่ได้สตินะครับ โดยมันจะมีอยู่ภารกิจหนึ่งที่ให้แก้ puzzle ถ้าแก้ไม่ได้ก็ต้องตายหมู่ มอร์ตี้ยอมเสียสละตัวเองเข้าไปทำภารกิจนั้น จนได้เจอกับ message บอกรักคู่หูอย่างสุดซึ้ง มอร์ตี้รู้สึกปลื้มใจมากๆ ที่ตารักเขาในฐานะคู่หูแบบของจริง ทว่าเขากลับมารู้ที่หลังว่าข้อความสุดซึ้งนั้นน่ะเขาไม่ได้บอกมอร์ตี้ แต่บอกกับนูบนูบเบแห่งทีม Vindicator ต่างหากอ้าว เรียกว่าหักมุมไปอีก แม้สุดท้ายนูบนูบจะไม่ได้รู้เรื่องด้วยเลยนะครับ แต่ริกก็ยกย่องเขาในฐานะคู่หูยอดเยี่ยมไปแล้วจริงๆ เอ้ยถึงจะเป็นริกภาพตัดที่ทำนะ แต่ก็คือร่างกายของริกเองนั่นแหละ
เรื่องที่ไก่ต้องบอกว่าปอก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 
โอ้ยมอร์ตี้เล่นใหญ่เหลือเกินนะแกได้เลย
ยอมให้มอร์ตี้เป็นผู้นำการผจญภัย โดยปกติแล้วริกจะเป็นคนคุมการผจญภัย และออกคำสั่งเองทั้งหมด แต่มันจะมีอยู่ครั้งหนึ่งที่มอร์ตี้มันแข็งข้อ ตาจะสนุกคนเดียวเลยหรือไง บางทีเขาก็อยากเป็นคนคุมการผจญภัยบ้างนะ แล้วก็งองแงอยู่แบบนั้น ริกก็เลยยกให้มอร์ตี้ได้เป็นคนคุมการผจญภัยจนได้ ในตอนมี Seize and Destroy และผลก็ตามนั้นแหละครับ เขาได้ไปเจอกับคิงเจลลี่บีนที่เป็นพวกชอบตุ๋ยเด็ก แต่สุดท้ายริกก็จัดการมันอย่างสาสม ในข้อหาทำให้หลานของเขาต้องเสียใจ ด้วยสภาพแบบนี้แม่รับบทตาดีเด่นไปอีกนะริก
ตารู้ตาอาจใจร้ายแต่ตารักแกมอร์ตี้ทุกคนเลย แกจะต้องสู้กับสิ่งนี้แกทำได้แน่ แกแกร่งกว่าเราทุกคนเลย
ช่วยมอร์ตี้จากอสุรกายยึดร่างด้วยความรัก โดยในตอนที่ 8 ของซีซั่นที่ 3 ที่ริกกับมอร์ตี้เล่นระเบิดสมองกัน มันจะมีอยู่ความทรงจำหนึ่งที่มอร์ตี้ถูกพวกโวทอมาตรอนยึดร่าง และทางเดียวที่จะเรียกสติมอร์ตี้กลับคืนมาได้ ก็คือการบอกรักเขา เราจะได้เห็นริกบอกรักมอร์ตี้แบบจริงๆ และยังชวนเบสกับซัมเมอร์มาช่วยกันอีกด้วย จนมอร์ตี้เริ่มใกล้จะหลุดจากการควบคุม แต่ดันไป make fun เกี่ยวกับปมของมอร์ตี้จนไอ้หนอนยึดร่างมันเข้าๆออกๆอยู่แบบนั้นช็อตนี้เรียกว่าโคตรฮาและด้วยความ make fun ตรงนั้นนั่นแหละครับทำให้มอร์ตี้รู้สึกแย่จนต้องขอให้ริกลบความทรงจำไปเลยนั่นแหละ ยอมมอบตัวกับสหพันธ์กาแล็กซี่เพื่อให้ครอบครัวได้ปลอดภัย ในงานแต่งงานของมนุษย์นกได้เกิดเหตุสลดขึ้นเมื่อแทมมี่เปิดเผยตัวตนว่าตัวเองเป็นเจ้าหน้าที่ลับจากสหพันธ์กาแล็กซี่ที่จะจับตายพวกกบฏที่เคยจะล้มล้างองค์กรของพวกเขา จนทำให้มนุษย์นกต้องตาย สควอนชี่หายสาบสูญและครอบครัวสมิธก็ระหกระเหินไม่มีที่ไป เพียงเพราะ Rick Sanchez คนเดียว เขาก็เลยตัดสินใจทำสิ่งที่ไม่คิดว่าเขาจะทำนั่นก็คือการยอมมอบตัวกับสหพันธ์กาแล็กซี่และถูกคุมขังในคุกที่แน่นหนาที่สุดในจักรวาลโดยมีข้อแม้ว่าให้เลิกติดตามและปล่อยครอบครัวของเขาให้เป็นอิสระแล้วริกก็ถูกจับกุมตัวไปเรียกว่าเป็นช็อตที่ทำให้เรารัก Rick Sanchez ขึ้นมากๆเลยล่ะครับ ริกร้องไห้หลังจากดูภาพหลานของตัวเอง นอกจากที่ริกจะเคยปกป้องครอบครัวแบบสุดตัวแล้วเนี่ย เขายังเคยร้องไห้ตอนเห็นมอร์ตี้ยังเด็ก ในวาระที่อาจจะเป็นช่วงสุดท้ายของชีวิตของเขาอีกด้วย หลังจากถูก Evil Rick จับมาสแกนสมองในตอนที่ 10 ของซีซั่นแรก ซึ่งนั่นทำให้เราเห็นว่า Rick C-137 แคร์มอร์ตี้ที่อยู่กับเขามากๆ และไม่ได้มองว่ามอร์ตี้เป็นแค่ตัวอำพรางเหมือนกับริกคนอื่นๆ เขารักหลานของเขาจริงๆ ช็อตนี้บอกเลยว่าโคตรอิน เพราะมันทำให้เราเข้าใจความรักที่ริกมีต่อมอร์ตี้ได้อย่างชัดเจนมากๆเลยล่ะครับ
ให้ตายสิ
ริกเสียสละตัวเองเพื่อช่วยให้มอร์ตี้รอดจากจักรวาลไร้กาลเวลา ในตอน A Wrinkle in Time ตอนเปิดของซีซั่นที่ 2 ริก ซัมเมอร์ มอร์ตี้ต้องโดนผู้คุมเวลาไล่จับกุมในข้อหาทำไทม์ไลน์ปั่นป่วน จากผลพวงของการหยุดเวลา ถึงจะพ่วงข้อหาขโมยคริสตัลแห่งกาลเวลามาด้วยก็เถอะนะ และจนสุดท้าย พวกเขาก็เอาชนะผู้คุมเวลามาได้ แต่ต้องตกอยู่ในห้วงมิติไร้กาลเวลา แต่ริกก็ประดิษฐ์เครื่องกำหนดทำลายได้จนสำเร็จ จนซัมเมอร์กลับเข้าสู่ไทม์ไลน์หลักได้ แต่ของมอร์ตี้มันดันใช้งานไม่ได้ซะงั้น ริกเลยตัดสินใจทำสิ่งที่ไม่คาดคิด นั่นก็คือการยอมสละเครื่องนั้นของตัวเองให้กับมอร์ตี้ก่อนที่จะสายไป จนมอร์ตี้สามารถกลับสู่ไทม์ไลน์หลักได้ เหลือเพียงเขาคนเดียวที่จะต้องตกอยู่ในสภาพไร้กาลเวลาไปตลอดกาลและเกิดเป็นช็อตในตำนานที่โคตรฮาใครยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะครับ ตามไปดูได้ที่ตัว i มุมบนขวานี้ได้เลยนะครับ นี่ยังไม่รวมตอนที่ริกพาซัมเมอร์ไปไล่กระทืบปีศาจหลังจากหลอกใช้ซัมเมอร์ยอมรับว่าเจอรี่เป็นครอบครัวของเขาถึงจะไม่เต็มใจก็เถอะในตอนจบของซีซั่นที่ 3 ปลอบใจเทอรี่จอมโหดจนเขากลับกลายเป็นคนดี ซึ่งไอ้โมเมนต์เหล่านี้มันบอกให้เรารู้ว่าแม้ริกจะสติไม่ค่อยสมประกอบและทำไม่ดีกับคนอื่นเอาไว้มาก แต่เขาก็เคยทำดีกับคนอื่นไว้มากมายเลยนะครับ ใครรัก Rick C-137 บ้าง คอมเมนต์มาบอกพวกเราหน่อยนะครับ และถ้าชอบคลิปแบบนี้ยังไงฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง 3,000 ไลค์ด้วยนะครับ และถ้าอยาก donate ให้พวกเราก็สามารถทำได้ตามช่องทางด้านล่างเลยนะ ยังไงขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วย แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ